เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาต่อยกับพระจันทร์ฉาย ร้อยยี่สิบโอเคป่ะ
คู่มวยในฝันครับ
สวัสดีพี่ก่อน ได้ไหมได้ไหม ได้เจอกันแล้วได้เจอกันแล้วอ่ะพี่โต้งเชิญครับพี่
หันหน้าหันหน้าฝั่งนี้
อ่าขออนุญาตเลยขออนุญาต
จับมือหน่อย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 
ครับพี่โบ๊ทที่มาที่ไปยังไงครับสจครับที่มาที่ไปี
พอด พี่โต้งจะจัดการกุศล
ครับ ครับ
นะครับที่ปราจีนบุรี
ครับ
นะครับหาเงินช่วยโรงพยาบาลนะครับเดือนพฤศจิกายน
ครับ
นะครับก็เลยอยากเอามวยดีๆให้คนปราจีนได้ดูกัน ก็เลยเห็นว่าน้องชกเสร็จลงมาพอดีพระจันทร์ฉายนั่งอยู่ตรงนั้นพอดี
ครับ ครับ
ก็เลยประกบสดๆเลย
อ่า
ร้อยยี่สิบปอนด์
ครับ
ร้อยยี่สิบปอนด์เดือนพฤศจิกายนเดี๋ยววันที่พี่โต้งจะบอกอีกทีหนึ่ง
มั่นกันไว้ก่อน ครับ ครับ
นะครับผม
ใครเป็นคนคิดคนแรกครับคู่นี้
พอดี นนท์มานั่งอยู่ตรงนู้นไง
ครับ
แล้วพอดีเสาเอกก็ชกเสร็จพอดีพี่นั่งอยู่ตรงนี้พี่เลยถามว่าพี่โต้งเอาคู่นี้ไปจัดไหม
อ่า
คู่ดีนะคนอยากดู
ครับ ครับ
พี่โต้งบอกก็เลยบอกให้นนท์บอกว่าเอ้ยปล่อยกันได้ไหมน้ำหนักเคลียร์กันที่ร้อยยี่สิบปอนด์
อ่า อ่า
นะครับผม
พี่กับช่อฟ้าได้ไหม
ได้ได้ครับได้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 ครับ ของผมได้ทุกตัวแต่พี่โต้งได้หมดเลยได้หมดเลย เออได้อ่ะถามน้องถามน้องถามน้อง
อ่าอ่า น้องชายเป็นไง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีแฟนมวยเขาประกบในฝันเลยว่าอยากให้เสาเอกเนี่ยเจอกับพี่นนท์พระจันทร์ฉายเป็นไง
ครับก็รู้สึกดีใจครับ
ครับฝันเป็นจริง
ครับผม
ตกใจไหมเพราะว่าประกบตกใจตกใจเหมือนกันนะแต่ก็พร้อมสู้
ก็ตกใจเหมือนกันตกใจครับ ครับ
ครับ นนท์พูดสักหน่อยหนึ่งเป็นไงบ้างเราได้ชกเมืองไทยบ้างปะเนี่ยหลังๆล่าสุดต่อยใครต่อยเมืองไทย
ไม่ได้ชกเลยครับ ก็ น่าจะรณชัยมั้งครับช่องเจ็ด
อ๋อนานเลยเนอะแล้วไม่ต่อยวัน
ใช่ครับ
โอเคพร้อมเจอ
ก็ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสก็ได้เจอกันก็
อ่า โอเค
ก็ยินดีกับน้องครับเพราะว่า
เป็นรายการกุศลด้วย
ช่วงหลังน้องเขา
ครับ
สภาพร่างกายดีมากครับ
พี่อั๋นเป็นไงพี่
ก็
คู่นี้
รายการของสจโต้ง วันเกิดนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกพี่ช่อฟ้า ให้จะให้ต่อยกับเพชรสุขุมวิทครับช่อฟ้าจะให้ต่อยกับเพชรสุขุมวิทเพราะสจ
รายการเดียวกันใช่ไหมครับพี่
แกขอ รายการเดียวกันครับรายการเดียวกัน
อ๋อ ช่อฟ้าเพชรสุขุมวิทแล้วก็คู่นี้
รายการเดียวกันรายการเดียวกัน
โอเคขอบคุณครับ